สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับห้องเรียนครูแอ้ม Back to the Basic นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโน้ตเพลงชาติไทยแถวที่ 3 ก็จะมีโน้ต โด มี ซอน ลา ซอน ฟา ลา ซอน มี มีโน้ตอยู่แค่นี้นะครับ นะดูนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยโดโดมีซอน โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี นะแถวที่ 3 นี้ เริ่มจะไม่มีไขว้นะครับนะพอจะได้เนาะเอาแบบช้าๆ พร้อมกันกับครูก็ได้ นะครับ พร้อมนะ เริ่มเลย โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี อีกรอบนะครับ ช้าลงกว่าเดิมนิดนึง โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี อีกครั้ง โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี อีกเที่ยวนะครับ โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี อีกรอบนะครับ โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี ทีนี้ถึงแถวที่ 3 แล้ว เราจะมาลองรวมเนาะ รวมแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 รวมกันเนาะเล่นแบบช้าๆ พร้อมนะครับ 1 2 ไปโดโดมีซอนซอนซอนลาทีโด เรโดลาซอนลาทีโดมีโดเรโดโด โดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี อีกรอบนะครับ ช้าๆเนาะโดโด ไปลองซ้อมดูนะครับเด็กๆ ซ้อมดูแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 รวมกันเรื่อยๆนะครับ รอบ 1 2 รอบ 3 รอบ 10 รอบ 20 30 รอบ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะครับ มีเวลาว่างๆ ทบทวนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ